เลียดงัวแดงมันก็เป็นงัวแดง เลียดงัวแมวมันก็เป็นงัวแมว
เพิ่นว่า
เลียดไก่ตีมันก็เป็นไก่ตีพะนะ
เออ
หมู่นี่ให้มันปฏิบัติธรรม
เออ
ให้มันสวดมนต์ไหว้พระ
ซุ่มเนี่ย
เราบ่ให้กินยาบ่ให้สูบปลูกฝังมันไว้ตั้งน้อยๆ พะนะเพิ่นว่าเอาให้คักๆเพิ่นว่ามีรถก็ไหว้รถ ไหว้มันหอดหัวกันไดก็ได้ตัวพะนะ
เออ
วันศีลมันพาเจ็บลงไม้ใส่หัวกันไดไหว้มันหอดเสาเฮียนว่าแล้วก็หัวกัก คันอยากมีพะนะ
เออ
เพิ่นบอก ตั้งแต่กี้เฮานี่วันพระนี่เก็บดอกไม้ไหว้ประตูเฮียน ไหว้บันไดตามเพิ่นบอกมันซื่อเนาะคนแต่กี้มันซื่อแฮงแต่ว่าก็เป็นความดีเด้ พาลูกไหว้บันไดบาดนี้พาลูกไหว้รถ ไทบ้านเพิ่นหัวขวน
เออ
ผู้เพิ่นมีหรือบ่มีเพิ่นต้องหัวขวนหมอลำถือกับเมียว่ามันเป็นบ้าไฟหนึ่งหรอกสิ เป็นหยังจังพาลูกไหว้รถพะนะ
เออ
ไหว้ฮอดเสาเฮียนเสาซ่านมันสิมาไปเจ็บดอกไม้ใส่ฮอดประตูพะนะ
เออ
เป็นหยังมาเป็นบ้าคักเห็นไหมสวดมนต์จนว่ากูอยากไล่พะนะเฮียนไก่เฮียนไก่
เออเออ
มันว่ามันสิหอได้ปุ่นอีพะนะมันสิมีปีกบินได้ปุ่นอีพะนะ
เออเพิ่นว่า
ภาษาโยมหัวดำพะนะจังไหนมาเป็นบ้าปฏิบัติปะนี่มันเป็นบ้าเลยเนี่ยสองผัวเมียคู่นี่
อืม
คันว่าหยังขอรอคะเลยย่านผิดหลวงปู่บุญท่านย่านผิดหลวงปู่บุญท่านโอ้ยกูจะเป็นนายเฮียนกูหลุดว่าอยากไปนางฟังน้ำพะนะ
เออ
กูสร้างพะนะ
เออ
ผู้ข้าเจ้าเว้าจังสี่ก็มีเด้ บาดนี้ก็เลยเฮากับบ่เศร้าละ
เออ
ก็พาลูกสวดมนต์ลูกน้อยๆไปกูเสียจังไดเนาะ ลูกกูจังสิสวดมนต์ได้ เพิ่นซะมาว่าพ่อเบียบสิรวยคักเฒ่า
เออ
เฮาสิบ่ได้ไปขอทานพ่อเบียบจริงติเว้ากันย่างขี้ไล่รวยซ้ำกันเฮาก็ใครอยู่ดิเว้ากันวันต่อผัวกับเมีย
เออ
มันเอ้ากันเพิ่นว่าให้เฮาสวดมนต์เฮาก็สวดมนต์นี่ล่ะไหว้พระก็ไหว้เลยมารอลูกเด้ เอาลูก3คนมารอไอ้เจี๊ยบรอไอ้ย่ารอไอ้ชาติว่าลูกหลา พอสิพาทำวัดเศร้า คันทำวัดเศร้าได้จบพอเสียผู้ละ5,000
เออให้เงิน
ให้เงิน
อืม
บานคันทำวัดแรงได้จบพอเสียอีกผู้ละ5,000เป็น10,000
อืมอืม
เด็กน้อยมันอยากได้เงิน
อืมอืม
หนังสืออยู่ไสพะนะ
เออ
ไอ้ย่า
อยากได้อ่ะ
อยากได้บานหลวงปู่ให้หนังสือธรรมมา
อีหล่านั่นบ่
สี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมไอ้เจี๊ยบก็ได้
เออ
ไอ้เจี๊ยบก็เหลี่ยมหนึ่งไอ้ชาติเหลี่ยมหนึ่งไอ้ย่าเหลี่ยมหนึ่งสวดมนต์เศร้า สวดเฮากับฟังมึงมันก็ได้จบ
เออเด็กน้อยมันจื้อได้ง่าย
จบคักไป คันได้จบแล้วเวลาบ่ถึง2 อาทิตย์เด้เขาได้เขาอยากได้เงิน
เออ
บัดนี้พ่อสวดมนต์จบ ทำวัดเช้าเอาว่าโชว์ดูได้บ่มันก็ว่าโชว์พากันสวด3 คนนั่งก้องย่องขึ้นเด้ ผู้ชายผู้หญิงก็นั่งพับเพียบสองไอ้นั่งก้องย่องขึ้นสวดบัดเนาะ
เออ
บัดนี้พ่อโอ้เขาได้แล้วอีหลีตอนนี้เฒ่าเขาสิได้เงินสายหลายลูก
เออ เออ
เขาสิว่าเฉียวเขาตี บัดนี้ไปล่ำงานกฐิน
งานฉลองโบสถ์บ้านผู้สูง
โอ้งานฉลองบรรบุสูงโอ้ขอโทษเด้อ
เพิ่นเอาแต่เงิน นี่แต่เงินเหรียญแม่
ฟังข่อยสิเป็นผู้เบาไปล่ำงานฉลองโบสถ์บ้านบุสูง
ที่เอ็ดอ่ะ
ป่านนี้คนมาท่านเนาะเงินเหรียญบาทเหรียญหา เหรียญบาทอะไรมันหลายอ่ะสมัยนั้น
อืม
เหรียญบาทหลายที่สุด บาทนี้ กรรมการกับจังใด จังข่อยเอาแต่เงินเหรียญให้เฮา เพิ่นจ้างเฮาบ่แพงเด้ตอนนั้นเนาะ 70,000 หรือ 80,000 ก่อนตอนนั้น
เอ้าบ่เป็น15,000บ่ขึ้น
เอาว่าแม่นมันขึ้นมาโดนเติบแล้วมันบ่ราคาถึกปานนั้นสมัย 15,000 น่ะมันตั้งแต่เฮาล่ำ 4 9 คน
เงิน 30,000
10 คนพุ่น
ที่เทียน ให้บริจิตกับให้ตุ้ม
เพิ่นจ้างอยู่สิประมาณ5 หรือ 6นี่ล่ะ
เดี๋ยวนี้เนาะเดี๋ยว
บาดนี้มันแบ่ง20นั่น มันมีอยู่บ่หลายบาดนี้เงินเหรียญนี่มันเพิ่นให้มา 30,000
โอ้
นี่30,000เนี่ย
เงินเหรียญเพิ่นให้มา 30,000 แต่ว่าเงินจ้างนั่นประมาณ
เออ
5-6 หมื่นนี่ล่ะ
เออ
บาดนี้ป้าดเงินเหรียญ 30,000 มันพ่ายเซ่พุ่นเด้เฮาเสียจังใดไว้เอาล่างเหล็กมาใส่
เออ
เอาไปไว้กลางหมองร่องกลางรถบัสนี่
เออ
รถบัสเนี่ยเสียงน่ะไว้ร่องกลางรถบัส บัดนี้ก็ อัดไว้
เออ
ปิดไว้อย่างดีนอนทับอยู่หั่นแหละ เลยเอาเงินมาให้เขาเขาดีใจมันเขาเลยทำวัดแรงเลยบัดทำวัดแรงให้จบ
เออ
จบแล้วก็เลยให้อีก 5,000 มันมาปฏิหารย์ได้เอาตะเหรียญให้ลูกวันเถอะ
เออ อืม
โอ้บ่ได้แจกเพิ่นปันเหรียญไม่เล็กน้อยตัว เฮาว่า แจกผู้ใดเขาก็บ่เอา สมาชิกบ่จะคนเงินเหรียญ
อืมมันหนักว่าติ
เขาว่ามันหนักมันสิพ่ายไปไหวติเลยได้เอาให้ลูกโอ้มันเป็นบุญเขา เขาสวดมนต์ไหว้พระเขาเลยได้ก็เลยพอเลยสื่อสร้างไว้ผู้ละโต ใส่ออมสินไว้ บาดนี้เลยบอกเขาสวดว่าสวดแต่มันได้เต็มสร้างเด้อล่ะ แม่นบ่ว่าตาหมื่น กสิหลายก็นั่นกสิให้ว่าตาสวดได้เว้ากับลูกบาดนี้มันกะมันได้เล็กน้อยมันได้เงิน
แต่สวดได้ เออ
สวดได้เบิดสุคน บ้านเราบ่กะบ่งจักรถเหล้า
เออ
รถยาสูบ รถเบียร์เขาก็บ่รู้ คือสิบ่ได้ลองลิ้มซิมรถเอาซะเลยบันเถาะ ลูกในครอบครัวนี่บ่ได้ฮู้จักรสชาติเราว่ามันเป็นจังได
จะว่าปวดสีได้
บักย่ามันว่า อันกินเหล้านี่ มันแซ่บแท้จังไดน้อพะนะแต่ว่าบัดผมเบิ่งกิน
เออ
จิบเข้าไปนี่ ได้หลับตา
เออ
เป็นตากินยากกินแค้นปานนั้น
รับตามิงลงแต่ผู้ใดก็ได้
ข้าเจ้ามาสั่งกินแท้มันว่ามันต่อแต่ว่าเขาก็บ่ไปล่องซะเลยเด้บ่ล่องริมซิมรถเอาซะเลย
เออ ยาก็บ่สูบ
บ่ยาบ่สูบเหล้าบ่กิน
จ้ะ
เบียร์ก็บ่กิน
จ้ะ
วันทอ
บ่มีแนวกิน
มีตาผ้าไปจังหันไปวัดไปว่ากันมื้อใดวันเสาร์ที่กับผ้าเขาไปจังหันกินท่าน บานี้ทางคุณนั่นให้ว่าแม่ยกกะล้นเฮียน ทางพ่อเบีย บ้านหลวงปู่ล่ะเฮาไปเว้าหลวงปู่ เฮาไปแย่งกระจกนี่เฮาไปร่ำอยู่โรมสัก เด็กน้อยเป็นไข้เลือดออก ทั้งสามคนเลย นอนกองกันอยู่บ้านของเตา มันบ่มีโทรศัพท์สิโทรหากันเด็ก บ้านเด็กน้อยไข้เลือดออกมันโอ้ยกระจกเข้าแหม แย่งยุงสีหน้าแตกโป๊แรง
เออ
แรงขวกลงกลาง
อืมอืม
เนี่ยมันแตกเอาเองมัน
เออเจ้าว่ามันสาเหตุหยัง
ว่างปากลงตกใจไปป๊า
ตกใจได้บาด
ดกระจกแตงหนาอยู่นี่มันแตกแรงเคิงลงมาเลยมันสิเป็นหยังเนาะ ค่อยคือขดหอดบ้านแถเท้า ให้มันลูกเต่าเฮาเป็นจังใดเฮ้ยพ่อแม่เฮาเป็นจังใด ขันห้าล่ำกลับขึ้นไปขึ้นนี่เจ้าผ้าข่อยเขาไปเมาหลุดปันศาสตร์ไปซองเมืองลูกสักก่อนเด้อ เจ้าอย่าผ้าข่อยไปต่อแมันมีงานล่ำต่อเจ้ากะผ้าข่อยไปสักก่อนเฮาสิแก้ไขวิธีใดจังเหมาหลุด เฮากับมาเหมาหลุด เหมาหลุดพอใหญ่หัวปานสะอาด
อืม
เรามีรถบิ๊กอัพคันหนึ่งเราเลี้ยงหมูขายเราเลยรวยกว่าหมู เราเลี้ยงหมูเราก็ไปหาแจ้หมูมาทุนเอาแจ้จากบ้านนั้นเนี้ยนี่เทละโตสองโตมาทุนเนี้ยเขาประมาณอาทิตย์แล้วก็ฝ้าวขายจังสีรถเราแจ้หมูแล้วก็ล่างรถล่างขี้หมูจากออกแล้วเอาหมูไปขาย ก็เลยมาเหมารถเล่าทั้งวงหมอลำเขาก็ไปหมอลำดิ่งไปหอดลูกเท่าไรกับว่าคาจ้างเราเสียวเท่าไรกับสร้างว่าแต่ได้ไปหอดลูก
ว่าแต่ได้ไปเบิ่งไปว่าแต่ไปบ้าน
บัดไปหอดลูกอีแม่นางไห้เฝ้า
เออ
ลาเอ้ยลูกมึงมันไข่แห้งเอายาหยังให้กินมันกับว่าลง ชิงห่อนจังกองไฟ เพิ่นละว่า
เออ
กินยาหยังกับบ่ลดกินยาหยังกับบ่ลด
อืม
บัดนี้มาเลยมีพวก ตะกี้มันสิมีพวกเขาทำงาน อยู่กับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาเอิ้นอีหยัง ตะกี้เขาว่าเขาเอิ้นสุขศาลาเอาดิเขาบ่เอิ้นสาธารณสุขคือซุมื้อนี้
โอ้
บ้านนี้เพิ่นทำงานอยู่อันแบบสุขศาลาพะนะ เพิ่นว่าคันเป็นไข้เลือดออกพะนะผู้ใหญ่บ้านประกาศคันเด็กเป็นไข้เลือดออกกินยาหยังกับบ่ลดคันมีแต่ไข้กับไข้คือไข้เลือดออกเขาเลยตกใจดิบัด ให้เหมารถพ่อใหญ่หวนเอาลูกมาหาหมอ มาหาหมอมานัดบ้านไผ่ตอนนั้น
ทั้งสามคนเลย
สามคนไข้เลือดออกอย่างแรง
อืม
เพิ่นก็ จัดยาให้มาใส่น้ำเจียให้เขาน้ำเจียอ่อนตอนเอ็นเตะนุ่นนิดเอ้ยนางเฝ้าลูกน้ำตาไหลสะสะไผสิเล่นนางเอกให้เฮา ผู้ใดสิเรียนนางเอกให้ คันข่อยบ่ไปเฮาสิเฮ็ดจังใดลูกก็เป็นปานนี้ข่อยคือสิปาลูกไปได้ทุกใจ
ถูกที่สุดในโลกตอน
ทุกข์บ่มีวางสิแก้ทุกข์บ่มีปองออก
เออ
คันห่วงวงกับห่วงมันเป็นชีวิตอนาคตของเฮาอาชีพของเฮา
อืมอืม
ห่วงลูกกับห่วงข่อยสิเฮ็ดแบบใด บาดนี้ว่าเฮาไปหับเอาแม่ป้าผา มาเฝ้าพะนะ
เออ
ก็เลยไปหับเอาแม่ป้าผา ใหญ่เฮานั่นผู้กลางมาเฝ้าหลานไว้ เจ้าของกลับไปรับหมอเลยบอกว่า ไม่เป็นไรหรอก หรอก พี่หรืออย่างเนี่ยเราเอิ่นเฮาหมอไม่เป็นไรหรอกคุณพี่พะนะ
เออ
ให้ยายเขาดูให้พี่คนนี้เขาดูก็ได้ว่าซั่น
เออ
มีงานก็ไปเถอะถ้าอยู่กับหมอไม่เป็นไรหมอก็จะดูแลให้อย่างดีพะนะ แล้วว่าอยู่คลินิกเราเลยเด้เขานำเจียอยู่คลินิกมันสิมีเตียงให้จังซี่นะ ก็มีคนอื่นไปเข่าหลายอยู่อ่อนตอนนี้เตียนเขาเลยว่าไปโลดนะพะนะ ฉันสิเบิ้งน้ำซอยกันเบิ้งเนี่ยลูกฉันก็นอนอยู่นี่ผู้นั้นก็ว่าลูกฉันก็นอนอยู่นี่เบิ้งซอยกันบ่ได้ไปโรงพยาบาลนี่เฮ็ดอยู่คลินิกเราเลยเด้ บาทนี้ก็เลย ไปล่ำน่ะหนูนี่เอ้ยบ่ทันฮอดหมองสูกก็สูกบ่ทันฮอดหมองไห้ก็ไห้
ให้ย้อนขึ้นว่าลูก
ย่านลูกบ่เศร้า
ย่านลูกกันเป็นหลาย
บาดนี้กลับมาตะล่ำรอบนี้ทุกข์ใจแฮง เลยไปกราบหลวงปู่ หลวงปู่เอ้ยเว้าเลี้ยงเขาไข่นี่เนาะ มาทุกข์ใจหลายแท้ แยกแยะบ่ถือตอนนั้นชีวิตนี่ว่าเป็นหัวใจนี่ขาดลงเป็นบัน
เออ
จักเสียจังได๋ถึงขึ้นน้ำวงบ่มีผู้ล่ำแทนคันปล่อยลูกไว้น้ำหมอมันก็น้อยอยู่กับขึ้นน้ำเขาย่านบ่มีผู้เบิ่งเอาความขึ้นน้ำลูก
อืม
เพิ่นเลยว่า บ้า พ่อแต่เจ้าเว้าเลียงจังสี่มา อาตมาคิดได้แล้วว่าซั่นว่า
อืม
แม่นสิเป็นครูเป็นนายเรียนได้ระดับด็อกเตอร์เจ้าใหญ่นายโตเพิ่นก็ตายเป็นอยู่ดอกเพิ่นอบรมใจเฮาอยากให้เฮา แล้วบาดนี้เป็นหมอลำก็ตายเป็นคือกัน คันเอาหลักธรรมะมาคิดนี่ คันเอาหลักธรรมะมาคิดเอาใจลงใส่ธรรมะคักๆนี่ตาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นกะละ ว่างลูกว่างเมียไปบวชปฏิบัติ
อืม
ให้เจ้าเอาใจมาใส่แบบนี้ซะ
อืม
ให้เขาเศร้าเลี้ยนซะพะนะ
จ้ะ
เจ้าสิว่างไหน ให้เขาเศร้าเลี้ยนให้เขาไปรับน้ำเมียน้ำพ่อซะ
เออ
พะนะ แต่ว่าบ่แม่นเดี๋ยวนี้ดอกให้เขาใหญ่กว่านี้ก่อนว่าซั่น ให้อาย่ามันออกจากโรงเรียนขอกหา ให้มันไปเรียนต่ออยู่ขอนแก่นอีกสักก่อน อดเอาสักก่อนสิเบิ่งสิแง่งสิซอยเขาดอก หมู่เรียนอยู่นี่ไกมันจบม.3 สักก่อน จังให้มันไปพะนะ
อืม
หมู่เรียนอยู่บ้านลานความเพิ่นว่า
อืม
บ้านนี้ก็โอ้ยเพิ่นเว้าให้จังซี่แล้วก็สวงแน่ กลับไปล่ำ เพราะแต่เพิ่นรับเบิ่งแง่งแล้วนั่นเพิ่นว่าเบิ่งเขาแล้วนั่นขอทุกข์เขามันอยู่นี่ติมันทุกข์น้ำลูกนี่ติ บ่เป็นหยังจ้า ฮักเสียบาดนี้
เออ
ความเจ็บก็บ่ได้ความไข้ก็บ่มี
มิดซีรีเลยล่ะ
มีตีลีเขาไข่คุ้มเหนือคุ้มใต้ก็บ่ไข่แต่กี่คันว่าถ้าเขาไข่คุ้มใต้
อืม
มาหาเฮาแล้ว
ทางที่แล้ว
ไข่ตะวันออกก็มาหาเฮาแล้ว
เออ
บัดเพิ่นเว้าว่า เอาเขามาผูกแขน
อืม
เป่าหัวให้เอาน้ำมนต์พรมให้บาดนี้บ่มันเป็นหยังจักเถียเพิ่นว่า ก็บ่เป็นหยังจักเถียจนว่าเขาเรียนได้ออกตามกำหนดที่เพิ่นบอก ไอ้ยาก็ได้ย้ายมาเรียนอยู่เทคโนภา จังให้มาออกกูนี่บานเพิ่นเว้าสู่เฮาฟัง ปาดอ่อนซ่อนลูกพ่อเบียก มันได้มาไล่ถล่มทลาย แม่โยกกะหักเขาซื้อรถซื้อล่าให้เขาซื้อให้โอ้ย รถไม่รถหยังเขาออกให้เพิ่นว่า
เออ
บานนี้นางติ๋ม เราก็ได้ผัวเมืองนอกเมืองนานั่งนี่ก็ได้ผัวเมืองนอกเมืองเพิ่นไหลขึ้นคือน้ำ เพราะว่าเงินของฝรั่งเงินของเมืองนอก
เออฝรั่งมันหลาย
มันหลายเนาะหลวงปู่เลยว่านี่ล่ะสิ่งที่ดีๆที่อาตมาท่ายให้เพิ่นว่าเพิ่นสิลุดนา ไปก็ผู้ใดผู้ใดเนี่ยหลวงปู่ว่ามันสิมีเงินเมืองนอกเข้ามาเสริมซอยการลงทุนลงห้อนมันก็สิบ่ยากคือจังผู้ที่ลูกเต้าบ่ได้ไปเมืองนอกว่าแล้วเพิ่นก็เหลียวเบิ่งพ่อใหญ่พันธุ์กับพ่อใหญ่ถือเด้
เออ
ตอนเพิ่นคุยอันนี้มันย้อนเอาเด้
จ้ะ
มาจังหันหลอบรุ่นต่อมา เลยว่าสิให้ เด็กน้อยหมู่นี้ออกโรงเรียนแม่ถมพะนะ เว้ยคันสั้นบักหำอยู่หันกับมันจบอันนี้มันออกคือกันล่ะหลวงปู่แล้วว่าแต่กี้ ตั้งแต่กี้วัน เพิ่นเว้า บานี้โอ้ยแม่ถมน่ะลูกเต้าน่ะเนาะไอ้สันติน่ะเรากำลังเริ่มให้เรียน มีเสียง กำลังเริ่มให้เรียน คีย์บอร์ดให้เรียนดนตรีทั้งเบิดนี่แล้วเสียลูกแล้วได้เบิดตะกี้เว้ากันอันนี้ย้อนขึ้นมาเด้ย้อนขึ้นไปถามเอาพุ่น พอว่ามันได้คุยกันลังเทียมันกะหลงกะลืมมันเลยขามหน้าขามหลังไป บาดนี้เราเป็นคนใจถึงเราเอาไอออดนี่คู่ออด
ปวด
คู่ออดมีเสียงคู่ออดสอนดนตรีสอนโซเนียล อยู่ชัยภูมิอำเภอเกษตรสมบูรณ์นี่เด้เราสิปักใจให้สอนไอ้สันติวันเราก็วางรากฐานให้ลูกดีพ่อนี่ก็เขียนฉาก อยากให้ลูกตามร้อยเจ้าของพ่อใหญ่พันก็ได้ดีคักมัน บาดนี้เฮานี่ผู้นี้บ่เฮ็ดหยังไหว้ตาพระได้อย่างเดียว แนวอื่นเฮ็ดบ่เป็นจักแนว
เออ ไหว้พระ
เฮาก็เลยอุหลวงปู่เลยว่าพระ คันสั้น เอาเด็กน้อยหมู่นี้ล่ะมาซอย จังให้เขาออกโรงเรียนมา
อืม
อ้ายนี่ออกมาก่อนพี่ชาย
อืม
พี่ชายนั่นคือให้จบปวสปวชก่อน อ้ายนี่ออกมาก่อน ไปล่ำน้ำพอ ต่อมาอีกนั่งเกียบกลับไปน้ำเป็นเล็กน้อยไปล่ำน้ำพอ นี่ล่ะคือความเป็นมาบาดนี้เพิ่นเลยว่าบ้า มือแรงล่ะถอยรถมาเด้อพะนะเอารถคันใหญ่ๆมา โอ้ยหลวงปู่เสียถอยรถไปหยังนอคันใหญ่ๆมันจังสิเบิดพะนะ เพิ่นว่าเฮาสวดมนต์ไหว้พระตั้งใจถึงไหนถึงกันเด้อว่าซั่น คันพวกเจ้าใจถึงอาตมาก็ใจถึงคือถึงไหนถึงกัน
อืม
คือว่าคันเฮ็ดดีก็ให้ดีนำกันสุดๆอย่าตัว อย่าเว้าความเท็จให้เอาจริงจังใส่กันอาตมาก็ถึงไหนถึงกันคือกันเพิ่นว่ามันเพิ่นเลยให้ถอยรถใหญ่ไปเฮากับเอาได้หน่อยมาจาก7-8คน
เออเออ อืมอืม
ถอยไปล่ะให้ไปเอาพระพุทธรูปใหญ่
เออ
พระพุทธรูปใหญ่อยู่ศาลาเหลียง ตำอิฐก่อนที่ได้พระพุทธรูปใหญ่นี่มันมีความเป็นมาเฮาฝันก่อน
ฟันไปทางไหน
เฮาสร้าง มองไหว้พระอยู่นั่นเฮาสร้างว่าสิเฮ็ดหมองซ้อมเด้
จ้า
ตั้งใจเฮ็ดหมองซ้อมว่ามันลำบากหมอลำ ขันมากลางเต็นท์ซ้อมฝนมามันก็ได้งับเต็นท์ไว้มันลำบากหอบพาเล่นเลยมาสร้างตัวนี้ขึ้น
เลยว่าสิเฮ็ดวันนี้วันนี้
เฮ็ดบ่อนนี่เป็นบ่อนซ้อมลำ บ้านเฮาเลยฝั
อืม
นว่าฟ้าผ่าโป่งลงมา ไฟแตกกระจัดกระจายลุกไหม้มองเฮ็ดนั่น
เออ
บ้านนี้ เฮาก็เลยบ่สำบายใจ
เออ
ไปเว้าแม่เช่นเว้ากับหลวงปู่กับพ่อบัดที่นี่
อืม
เลยไปทูลเพิ่นหลวงปู่ลูกฝันว่าฟ้าผ่า
สร้างกัน
ผ่าบ่อนใด ผ่ามองเฮ็ดไม้มองว่าสิเฮ็ดมองซ่อม ห่วย แสงฟ้านี่มันบ่แม่นแสงฟ้าธรรมดา
อืมอืม
พระพุทธรูปใหญ่เพิ่นอยากไปอยู่นำ เพิ่นว่า
เออ อืม
พระพุทธรูปใหญ่อยากไปอยู่นำเพิ่นทุกข์ใจ เพิ่นว่าบ่มีผู้เขาไปกราบไปไหว้ งามวันไข่วันเกิดอาตมาเทียเดียวจังได้กราบไปก้นไหว้
อืมอืม
คันวิทย์วันเกิดแล้วก็ปิดว่าหั่นละศาลาเหลืองบ่มีไผไปไหว้จักเทีย ยุ่งแมงมุมจนว่าจ้องหูจ้องตาเพิ่นเลยอยากไปอยู่ มองให้คนไหว้ดู
เออ
ไหว้อยู่ยังมือยังแว่นเขาก็ออกไหว้ก็ออกเพิ่นอยากอยู่จังสั่นพระพุทธรูปองค์นี้ว่าสั่น
มันบ่ดี เออ เออ
องค์ใดเนาะเฮาก็ว่าท่านไปเห็นเพิ่นก็ว่าเอารถคันใหญ่ๆมาเลยเอารถไป
บ่คือว่าสิ
ถอยรถเข้าไป
องค์ใดเนาะบัดนี้
บาดไปเปิดไฟขึ้นอีพ่อแม่เอ้ยพระประธานบ่แม่นองค์น้อย
เออ
ยกซอยกัน8คนกับพ่อแจน
จ้ะ ป๊าด
บาดนี้เพิ่นว่าเอา8คนปานนี้ก็บ่ขึ้นติเอาพะนะ เว้าหาหลวงตะก้องพะนะ
เออ
1 2 3ขันเว้าหาหลวงตะก้องปึ๊บ
เออ
พลังมันสิตึมมาโหลดพะนะ
เออ
เข่าข้างละซี หลวงตะก้องหลวงตะก้อง
เออแล้วน้องตะกร้อง
เด็กหน่อยว่า โยกขึ้นหลวงตะก้องหลวงตะก้องโยกพระพุทธรูปจนว่าขึ้นหอรถหัว บาดนี้หลวงปู่นั่นผ้าจีวรอัดปากหัวกัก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 
โอ้อันนี้ว่าว่าน้องตากล้องที่ไปอันพ่อมือก็จะเป็นอันนี้แหละเนาะ
นั่นล่ะ หลวงตากล้องนี่เป็นลูกศิษย์เพิ่นเป็นลูกศิษย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบกล้ากินหอดเหี่ยวหลวงปู่หลวงตากล้อง
อืม เออ
เอิ้นหาหลวงตากล้องหลดจะว่าแห้งมาจะใส่ โยกขึ้นได้บัดนี้เพิ่นก็ขนเคียงสักการะบูชานู่นนี่นั่นให้ พอมาหอดบาทเฮาก็ดีใจแห้งโอ้ยเฮาสิได้เงินใสไปถวายเพิ่น มันทำว่าองค์ใหญ่ครับแท้
ของงามเนาะของดีเนาะ
งาม บาดนี้ตื่นมื้อเช้ามานู่นนี่เอ้ยเจ้าภาพมาจ้าง3 หมู่ 4 หมู่
เออ
ได้เงินมัดจำห่อไปถวายเพิ่น70,000พระพุทธรูปองค์นี้ถวายเพิ่น70,000บ่ได้เอาซื่อๆเด้
เออ จ้ะ
เงินมาเอาก็คือว่าธรรมะให้มา เพิ่นก็มันต้องบูชาเพิ่น
จ้า
มันจังสิดีไปเพิ่นเอาของดีให้เฮาสิเอาฟรีมันบ่แม่น
จ้า เขาก็ต้องบูชา
เงินมาปึ๊บมื้อนี้ก็ต้องแม่นธรรมะเอามาเฮาก็หอบไปถวายเพิ่น
ดีแล้ว
เพิ่นเลยว่าห่วยว่าสิไปไหว้ซื่อๆไหมถวายมาอยู่ติ
เออ มันก็สิลอง่ใจ
เพิ นหยอใจเฮาเด้ เฮาเลยว่าหลวงปู่ พระพุทธรูปนี่บ่แม่นองค์น้อยผู้เพิ่นมาถวายเพิ่นก็ซื้อมา
อืม
เพิ่นก็ตั้งใจอยากถวายหลวงปู่หลวงปู่ว่าเพิ่นอยากไปให้เด็กน้อยกราบเด็กน้อยไหว้ว่าอยู่นี่บ่มีคนกราบ โดนไปเท่าใดจังสิบ่มีผู้กราบเพิ่นเว้าแม่นูนี่เพิ่นยังสิน้อยใจพะนะบาทนี้
อืม
มาฮอดบ้านนี่เอาเงินไปถวายแล้วเพิ่นก็ดีใจโอ้เจ้านี่ใจถึงเนาะ แน่นอนเพิ่นว่า บ่ตัวบ่ต้มเขาจ้างเท่าใดให้มาเท่านั้น
อืมอืม
เฮาก็สิเห็นนี่คนใจถึง
อืมอืม
ถ้าพ่ออยากให้เราเป็นผู้ชายล่ะย้ำอีกเด้
เออ
บาทนี้กับ กราบลาเพิ่นเมียบาท บาทเฮาไปจังหันต่ออีกต่อ บาทนี้ละ ว่าสิให้ไอ้สันติองค์หนึ่งพะนะ
เออ
องค์นั้นอยู่ต้นโพพะนะ องค์หนึ่งอีกสิให้พ่อเบียบพะนะ แต่ว่าสิไล่ตามขันพะนะ
อืมอืม
แม่ถมเขามารุ่นพอถือได้องค์ซ้ำนี้พะนะ
อืม
กับแม่ถมกะสิให้รุดลงมาองค์ซ้ำนี้
ลดลงมาอีก อืม
พ่อเบียบมารุ่นกะสิให้รุดลงมาองค์ซ้ำนี้เพิ่นว่า อันนี้ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของไผของมัน คันผู้ใดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตั้งจิตตั้งใจ มั่นคงถาวรต่อองค์พระพุทธเจ้าต่อธรรมะ
อืม
น้อยบ่ใหญ่มันก็สิเจริญรุ่งเรืองไปดอก
เออ
เพิ่นว่า น้อยเนี่ยในก็มี
เออ
ใหญ่เว้าๆก็มี
เออ
เพิ่นว่ามันบ่แม่นว่าใหญ่แล้วสิดีถ้าเฮาบ่ปฏิบัติ
เออ
ถ้าเฮาเฮ็ดดีอุ้ยกูได้องค์ใหญ่ก็หมู่นี่กูนอนอยู่ซื่อกูก็รวยบ่แม่นคันปฏิบัติบ่ดี
มันอยู่กับใจ
มันก็อยู่กับใจคือเก่า
เออ
แม่นเพิ่นได้องค์น้อยก็อยู่กับใจคือเก่านี่คือหลวงปู่เพิ่นว่า
จ้ะ
นี่ล่ะเพิ่นเว้ามาแบบนี้
จะตอบซ้อนให้เนาะ
บาดนี้ เฮาหยุดไปนี่ก่อน มื้ออื่นจังเว้าต่อสิให้พ่อเราล่ำ
โอ้ โอ้แม่นแม่น
ตอนไหนล่ะ
ตอนใดพ่อ
โอ้ ลักหนีแก้วนามาย่ำขึ้น
เออ <laughs> ค่ะอยากฟัง
สร้างนั่งแก้วนามา
ช่วงเดือนช่วงจันทร์ช่วงเดือนช่วงดาว
บาดนี้ก็เลยได้นั่งแก้วนามาอีหลี
พ่อชื่อได้บ่พ่อ
ล่ำให้เพิ่นฟัง
มันจำได้บ่เท่าไหร่โดน
พ่อใหญ่
คือพ่อ
ได้ เนี่ย
ม
มาว่าที่ซื้อแม่พ่อ
ั นเป็นจังซี่เด้ข้อยสิบอกหรือยังเจ้าจังสิจื้อได้
พ่อจื้อได้บ่
แต่เพราะว่าเนี่ยที่ดี
เอาชื่อได้ซ้ำได้กะว่าโลดพ่อ
คือปินทองเนี่ย พอไปขอสาวขอนางทัศมารีให้
เอานั่งไปอยากฟังอยากฟังอ่ะ
อยู่เมืองโฮมวิถีฟังข่อยเว้าก่อน ไปขอสาวให้อยู่เมืองโฮมวิถี
แม่
ลูกพญาพรหมทัตชื่อว่านางทัศมาลี
ทัศมาลี
บาดนี้ก็เลยให้ลูกชายนี่ ลักหนีกลางคืนลงสะเพา
พญามงคล
เออ
พญามงคลสร้างนางแก้วนามาย่านลูกได้
สั่ง สั่งแก้วมา
เออ
โอ้
ก็เลยบอกลูกว่าสั่งการกับลูกว่าให้ออก ลงสะเพาลักหนีไปกลางคืนไปทางน้ำที่แก้วมันยังสีน้ำไปบ่ได้
อยากหยิบน้ำว่าท่านว่าเห็น
บอกอามาเสนาอัดลินปีฮีเล่นแค้นยับแข้งพ่ายผู้ใดหูจัก
เออ
บานี้ พระเอกปิ่นทองก็ออกมา
เออ
ล่ำกาวแล้วสองอามาตย์ก็มานั่ง บานี้ปิ่นทองก็เลยสั่งนี่อามาตย์ว่าสั่นไอ้วันนกไอ้ท่านใจ
อืม
มื้อนี้ พระองค์สิไปไสน้อเขาว่า
เออ
ข้าพเจ้า สิลงสะเพา ไปแต่งงานเมืองหงวิถี เจ้าสองคนนี่อัดอินปีลินแค้นให้ดีอย่าแพงผ้าอย่าเว้าไผฟัง นางแก้วสิได้ยิน คันผู้ใดแพงผ้าออกไปนี่
เอเพียงไพ่เรื่องเล่า
ผู้นั้นข้อขาด
โอ้สั่งอำมาตย์
ตั้งอามาตย์
สร้าง
จ้าจ้า
บาดนี้อามาตย์บอกว่า ครับครับแต่ว่าให้เจ้าเล่ นางแก้วมาบัดออกมาพอดีปิ่นทองเข้าไปวิ
เออ
แม่นหยังพอลูกนะ เอา พะนะ
ปิ่นทองเพิ่นสร้างไว้ว่าหัน
พระองค์สร้างไว้เดียวนี้
บ่อยว่าผู้
เพิ่นสิไปแต่งงานเมืององค์วิถีเพิ่นบอกพ่อลูกนี่บ่ให้เว้าให้ไผฟัง
บ่อยบ่ผู้ใดฟัง
แม่นเห็นอีแก้วน่ะมากะอย่าเว้ามันฟังเด้อ
เออ
เพิ่นสร้างเกี่ยวน้ำมาหลาย
เพิ่นสร้างอีแก้วน่ะมาหลายเพิ่นเลยบอกพ่อลูกอดีตปีแค่อย่าเว้าหนีนางแก้วน่ะมาหุ่นจัก
เกี่ยวมาก็เลยถาม
ขณะที่เจ้านามาถามเนี่ย
อีแก้วน่ะมาเป็นผู้ถามแท้ๆ
เออ
เบิ่งดูอามาเสือเรือแห้งบอก
เจ้าเล่ห์ขักเนาะ
บาดนี้นางแก้วก็เลยว่าเจ้าเว้าแล้วล่ะพ่อลุงฉันหูแล้ว
ผู้ใดเว้าบัดว่าเถอะ
ผู้ใดเว้าก็เห็นข่อยบ่ได้เว้า
ผู้ใดเป็นผู้บอก
นี่ล่ะมันแต่จากหัว
นี่ล่ะ บัดนี้เจ้าล่ำก่อนที่เจ้าไป
เอาผู้ใดบอก
เออ
ว่างน้ำบัดนี้
แม่นอยู่
ที่เจ้า ไปนอนอยู่ว่างน้ำ
โอ้ย
พ่อฟังพ่อมานั่งพี่พ่อ
พระนางว่างนี่คอยที่ไปเข้าห้องน้ำบัดนี้เจ้าล่ำต่อ
อันนี้ โอ้
นั่งก็จะฟังอยู่
ย่ำผสมส่วนเสียงนี่บ่
โอ้ดีโอ้
แม่นบ่
ย่ำนี่สมส่วนเสียง
อย่ามานั่งบ่นี่มันสิบ่
ลือแข้งพระอาทิตย์
เลยดัง
ได้ยินบ่
จันโทเที่ยวมุมมองส่องเลลงไต แสงใสงามนวลนิ่มพิมพ์เดือนเมฆบัวพาน ตูตะการเกินก้องสองข้างเหมือนหมู่ดาว ขาวเขียวเหลี่ยมเทียมประกายแจ้งแจม หลายเตียแสงยับย่ายบนฟ้าพาไพจันทร์ เด็กเดินคอนได้สมมูดวงดาวดวงดาราสง่าสีใสแจ้ง เป็นแต่แยงตะโนนี่สีใสโนแจ้งสองแสงบ่เย็นบ่ห่อนนวลนิ่มของกะตา ดาราแฝงไฟข้างหลือกใหญ่นั้นมีหลายแต่ว่าย้ายกันไปนั่นนักเป็นแสงน้อย ดาวอังคารเฮียงข้างดาวพระกายแจ้งแจมดาวพระศุกร์พระเสาร์เน่าอยู่ไกลโลกนี้หลายล้านดอกยานทาง ดาวผู้สาวแม่ห่างทั้งดาวไก่ดาวกาทั้งดาวหมูดาวหมาอยู่ห่างไก่เฮาแท้ ดาวมังกรดาวแชเน่าไก่นไลห่างดาวนกกุดตกยางกับทั้งดาวนกเขาเน่ากำไฟตะขิน คัลนาโบสินมีมากหลวงหลายบวชคัลนาสุดโมดาวเทิงฟ้าจาระได้ถึงเท้าบาสีสมหูปความคันนิ่งหนาดองแพงตือผู้อยู่ไก่พนางเอ้ยทัศมาลีเอ้ยเจ้าผู้ขาวคือไฟ เจ้าผู้เดืองเดือนง่ายทายเจ้าสีลามลาม ป่านนี้โนเจ้าจึงหัวออกยามไผ่เท จังสีเห็นเขียวเอ้ยเขียวใบมอง เอ้ย นาม โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้ว่าโดน <laughs> จะได้ไกล
ใครตัวพอจื้อได้
ขอโทษ ขออภัยเด้อพี่เยี่ยมโอ้กันมันเอามาเป็นโอ้เสียงบ่ได้บอกได้จ่ายจักเทื่อเนาะ
โอ้
ขอฝากคุณงามความดีส่วนดีไว้เหตุการณ์ต่างๆกันท่านพ่อเป็นแต่ได้ก็เดี๋ยวเยี่ยมที่ทวนดอกความหลังๆแต่ก่อนสิบอกมาว่าสู่พี่ทุกน้องฟังเด้อกันมันบ่เปิดบ่เบื่อกันก็ได้ไม่ใช่ไงกดไลค์กดแชร์ให้ลูกหลานเขาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยก็ได้ขอฝากเด้อ
เอาจบแล้วติพ่อใหญ่
ครับ
โอ้ยมาว่าท่านซ้ำ
เกือบละมาพ่อท่านสั่นแม่ อันใกล้อยู่เล่าจื้อได้มันด่า
เรียกว่า
ที่ใดอยู่ติ
จ้าจื้อได้อยู่ดีอยู่
เป็นไหนนี่เรานี่ เป็นไหน
ครับผมขอบคุณพี่น้องเด้อครับผมติดตาม
โอ้
ฝากกดไลค์กดแชร์เพจบ้านรัตนศิลตาเทราชนะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube ของพี่ใหญ่สุริยาหนึ่งสุรชาติเกียบทิติมา ฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจพี่น้องทุกคนเด้อครับขอให้พลานิสงส์ผลบุญ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ผิดพลาดประการใดนั้นยกโทษอโหสิกรรมเด้
ครับผม
อ
เนาะ
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปกป้องคุ้มครองพี่น้องชาวโลกและก็ประเทศไทยของเรา
ให้พวกวิหายจากโลกนี้ไปซะเด้
นะครับผม
อ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ
ภาวนาซอยกัน
สาธุ
สวัสดีค่ะ